เรากำลังจะเดินทางกันไปดอยสอยมาลัยครับ วันนี้จะไปขึ้นดอยสอยมาลัย ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านตาก จังหวัดตากนะครับ บรรยากาศยามเช้า 17 องศา เดี๋ยวเราแกะเชือกแล้วเอารถลงครับ ตรงจุดนี้เราก็สามารถนำรถมาจอด เพื่อที่จะเอารถลง แล้วขี่ขึ้นไปครับ เป็นจุดที่อยู่หน้าที่ทำการเหมือนเป็นที่ทำการนักท่องเที่ยวครับ ไอ้ที่มันผมเคยมาแล้วเที่ยวหนึ่งปีที่แล้วแล้วนี่ผมไอ้ทางที่มันไปสันอะไรบ้านสันป่าเนี่ย
สันป่าป่วยเหรอ
เออพี่มันไปได้ไหมอันเนี้ย มัน
แต่พี่โอไม่ชัวร์ว่ะ
ใช่มันจะขึ้นทางลากไม้ทางนั้นเนี่ย
เดี๋ยวรอคนชินทางมาดีกว่าผมไม่ค่อย
พี่เคยไปไหม
แต่เคยไป
ผมเห็นมีคนไปถ่ายอะสวยเหมือนขี่ลงไปแล้วมันเป็นภูเขาด้วยแล้วมันเป็นเหมือนทะเลสาบ
ขี่ไม่ได้ดูทางอะ <laughs> ซัดกันอย่างเดียว
แล้วก็ไปขึ้นเรือแล้วกลับพี่ก็ไปขึ้นเรือไปลงเขื่อน
อ๋อครับมีครั้งก่อนไปเดี๋ยวรอคนรู้ทางมาดีกว่าเดี๋ยวผมไม่แม่น
พี่มาไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยวขึ้นเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ลง
อ๋อ
วันนี้
มาจากที่ไหนกันเนี่ยพี่
มาจากแม่สอดครับ
อ๋อแม่สอดเนี่ย เราพร้อมกันแล้วครับ ไปลุยกันเลย ดอยสอยดาว ดอยสอยมาลัย อุทยานแห่งชาติ ดอยสอยมาลัย จังหวัดตากครับ หรือที่เรียกว่าหลังคาเมืองตาก ถ้าเพื่อนๆมาให้ปัก GPS ว่าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวดอยสอยมาลัย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นครับ จะพามาตรงจุดนี้ จากจุดนี้ขึ้นไปก็จะประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรครับ ขี่ขึ้นมาก็ต้องระวัง เพราะว่าจะมีรถชาวบ้านที่เข็นกระหล่ำหรือว่ารถนักท่องเที่ยวสวนลงมา ต้องคอยบีบแตรเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ บางช่วงบางจุดก็จะไม่ค่อยมีที่หลบ คือต้องใช้ความระมัดระวังอยู่ครับ ขึ้นมาครับก็จะเห็นไร่กระหล่ำของชาวบ้าน อยู่ริมทางครับก็จะเป็นเหวลงไป บางจุดคนซ้อนก็ต้องเดินครับ เพราะว่าขึ้นไม่ไหวนี่ขนาดเกียร์หนึ่งบิดขึ้นไปยังไม่ไหวเลยครับ แล้วเราก็มาถึงจุดเนินรับแขก ทางค่อนข้างชันมาก ต้องให้คนซ้อนลงครับ นี่ก็คือเกียร์หนึ่งครับ บิดสุดก็ยังขึ้นไม่ไหวครับ ยังไม่ถึงกลางเนินเลยนะครับ ก็ต้องลงจูงครับ จูงขึ้น อันนี้ก็จะเป็นพี่ที่ขี่ MSX ครับ เหมือนเกียร์เขาจะหายครับ เข้าเกียร์ปล่อยคลัตช์แล้วก็ รถไม่ไปครับ ผมก็ขึ้นมาจนสำเร็จครับ คือถ้าใครมาก็ต้องเช็ครถให้พร้อมครับ ขอโทษนะครับที่พามาเดินนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่เราได้พามาเดิน ในครั้งนี้ แล้วเราก็มาถึงจุดสกัดดอยสอยมาลัยครับ ตรงจุดนี้ เราต้องลงทะเบียนเพื่อขึ้นครับ ก็ลงทะเบียนไปครับ ว่าจะนอนค้างแรมหรือว่าจะไปกลับครับ เวลากลับก็ต้องเซ็นลงด้วยครับ เขาจะได้รู้ว่าเรากลับแล้ว ไปครับ เดี๋ยวเราแยกซ้ายขึ้นไปดอยสอยมาลัยกันก่อนนะครับ เดินอีกแล้วครับ ต้องมีเดินกันบ้างครับ เหนื่อยนิดหน่อย ไปกันต่อครับ ถึงแล้วครับ หลังคาเมืองตาก ดอยสอยมาลัย ถ่ายรูปเสร็จแล้ว เราก็ลงไปดอยสอยดาวครับ จะไปอีกทางหนึ่งครับ ทางไปดอยสอยดาวก็จะค่อนข้างเป็นหินครับ หินลอยเยอะครับ ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังครับ เราขี่ขึ้นมาถึงดอยสอยดาว สวยงามครับ ทางก็ค่อนข้างชันครับ หินลอยเยอะมากทางด้านบนก็จะพบกับวัวของชาวบ้านครับ ที่นำมาเลี้ยงก็จะมีขี้วัวค่อนข้างเยอะครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวขี้ดีดขึ้นนะครับ ดีดขึ้นหลังแน่นอน ด้านบนนะครับ ก็จะกางเต็นท์ได้ครับ แต่ก็ไม่มีห้องน้ำต้องแบบธรรมชาตินะครับ ก็คือเข้าห้องน้ำแบบธรรมชาตินะครับ ตามซอกหิน ห้องน้ำไม่มีครับ ก็มาก็ต้องระวังกับระเบิดกันให้ดีนะครับ เดินยาวๆครับ ไปกันเรื่อยๆครับ ถือว่ามาออกกำลังกายครับ ที่เห็นในคลิปเหมือนจะไม่ชันนะครับ แต่ความจริงชันมาก อันนี้คือเกียร์หนึ่งบิดสุดแล้วจูงด้วยครับ แล้วเราก็ขี่ขึ้นมาถึงจุดชมวิวดอยสอยดาวแล้วครับ ก็เดี๋ยวขอไปถ่ายรูป แล้วก็ชมวิวสักแป๊บ ก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะครับ ขอถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกครับ มาพิชิตแล้ว ก็เดี๋ยวลงมาหากาแฟกินครับ หาจุดนั่ง ดื่มด่ำธรรมชาติ ต้มกาแฟกินกันครับ นี่ครับ ให้ดูความชันนะครับ ของจริงชันมากครับ และเราก็ได้จุดที่เหมาะครับ นั่งต้มกาแฟ ชมธรรมชาติ ชมบรรยากาศ เสพธรรมชาติไปครับ ประมาณนี้ทางขึ้นสันเขา อันนี้กลางวันก็ลมพัดเย็นสบาย ก็จะมีคนมากางเต็นท์นะครับ ด้านบน นะครับ วิวก็สวยงาม นี่ขนาดบ่ายสองลมพัดเย็น น่าจะ10กว่าองศาได้ครับ นะครับ นี่ก็จะใกล้เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลงกันแล้วครับ เพราะว่าถ้าลงมืดๆเดี๋ยวอันตรายครับ ตอนลงก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับ สำหรับทริปต่อไปจะไปเที่ยวกันที่ไหน ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับ เฮ้ยอะไรวะ